ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Just Cause สาม นะครับ แหม มีคนขอมาก็นะครับว่า Just Cause สาม หน่อย กับ จี ที เอ นี่นะครับ สองเกมนี่นะครับ แต่ว่า จี ที เอ นี่ผมอาจจะต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อารมณ์มันยังไม่มานะครับ ผมก็เล่นกับเพื่อนอยู่แหละนะครับ เล่นกับเพื่อนอยู่ปล้นฮีทกันอยู่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะ cast สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันรู้สึกไร้อารมณ์มาก นี่ที่ใหม่ เหมาะแก่การปล้นเลยแป๊บหนึ่ง แล้วก็มีคนถามด้วยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่เล่นแบบเป็นภารกิจหลักนะครับ บอกเลยนะครับ เอ่อ Just Cause เนี่ย ถ้าเกิดจะเล่นภารกิจหลักเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณเอ่อปีสองปี ก็คือเอ่อใช้เวลานานหน่อยนะครับ ผมก็เลยอาจจะ cast ทีเดียวตอนจบเลยนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเราต้องเนี่ย เราต้องไปฆ่าผู้นำนะครับ ฆ่าผู้นำจัดการกับผู้นำของฝ่ายสีแดงนะครับ เฉยๆก็แค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็จบเลย เนื้อเรื่องมันก็ไม่มีอะไรมาก มันก็เหมือนภาคสองกับภาคแรกก็แหละ เพราะงั้นก็เลยมาเล่นแบบอ่าจี้ฐานก่อนจะดีกว่านะฮะ แต่ก่อนอื่นครับนี่เลยครับเอ่อขอกินน้ำก่อนนะครับ กินน้ำเนี่ยรู้สึกซูซ่า เอ่อไม่ใช่เบียร์นะครับ เป็นเอ่อโออิชิ ชาคูซ่านะครับ ชาคูซ่า แนะนำนะเป็นกระป๋องสีเขียวครับจะอร่อยครับผม ขนลุก กินแล้วซูซ่า นะครับ แนะนำครับสีเขียวนี่ ผมนี่ซื้อมาเป็นโหลเลยนะครับ แต่ว่ากินสัปดาห์ละสองกระป๋องนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะครับ มันซ่าเกินไป เดี๋ยวจะคึก ฟึบ โอเค เริ่มการบอมบายี่สถานที่ตรงนี้เลย เริ่มจากเสานี้ก่อนครับ ยิง <laughs> กว่าปืนจะลั่นได้สงสัยปืนขัดลำกล้อง โอเค เน่เน่เน่จะโทรแจ้งเตือนไม่ทันแฮะเอ้ย ยิงผู้บริสุทธิ์ขอโทษ อ้าว ไปยิงลุงแก อุ้ยยังอุ้ยยังอุ้ย ลุงยังไม่ตาย โทษโทษลุง ผมไม่ได้ตั้งใจ โอ้ย กระตุก เกมนี้บอกเลยนะ ก็กินสเปคเอาเรื่องอยู่นะฮะ เพราะงั้นต่อให้เป็นเครื่องผมก็ก็ยังแหลกๆนะครับ นี่ นี่ปรับโลเลยเนี่ย นี่แน่ โอเค ยิงตรงไหนอีกวะ เฮ้ย นี่เลย ท่านผู้นำ กับผมนี่ชื่นชอบท่านมาก อยากจะสร้างศิลปะ แปะไว้บนตัวท่าน นี่แน่ <laughs> แปะไว้บนหัวเลย เฮ้ยล่อน แล้วก็กด คิว แหมนึกว่าจะลืมซะแล้ว โอ้ย มีเรือด้วย มีเรือ มีเรือ ฟึบ หลบก่อนครับ โอเค เปลี่ยนครับ เปลี่ยน เปลี่ยน โอเค ไป ไหน เมื่อกี้เรือยิงจังเลยนะ พวกเอง เอ เปลี่ยนปืน เปลี่ยนไงแล้ววะ ลืม อ๋อ นี่ มา ตูม โดนคน เรือไม่พัง <laughs> คนเด้งเป็นปลาสุกเลยอะ ฝ่ายเอ้ย เจ็ตเครื่องบิน นี่แน่ เราไม่เอาแล้วครับ ยิงเองสนุกกว่าเยอะ ใช้เครื่องทุ่นแรงมันกระจอกไปครับ เฮ้ย แต่ว่า Just Cause นี่เนอะ มันก็ต้องเครื่องทุ่นแรงอยู่แล้ว นี่แน่ กลาด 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 โอ้ย มันไม่เหมือนกับภาคสองไงที่มันสามารถกระโดดกลิ้งหลบได้อะ ภาคนี้มันโดดกลิ้งหลบไม่ได้นะครับวิ่งเร็วก็ไม่ได้ด้วย นี่แน่ ไอ้แน่ มีไหม อุ้ยกำแพงพังแล้วเว้ย นี่ <laughs> ยิงถังดีกว่า มันกว่าเยอะเปิด เข้ามาเลย สีฟ้าจงเข้ามา เออยึดฐาน ง่ายๆครับตรงนี้มีให้แฮกอีกไหม อ่ะช่วยช่วยช่วย นี่ปืนกลหนักมันดีอย่างนี้ครับยิงโดยที่ไม่ต้อง reload แบบบ่อยๆนะ ยิงยิงก็ reload นานๆครั้งครับนี่แหละความสะใจ จะได้อัดได้เต็มที่เลย มี snipe อุ้ยมีพล snipe มีพล snipe กดเออกว่าจะกดได้ เน่มาอีกแล้ว ตรงไหนวะ โอ้ย <laughs> มาตกอะไรตรงนี้ พวกเองก็โหดไปนะยิงฮอตกโดยที่ไม่นึกถึงว่ามันจะตกตรงไหนเนี่ย ดูดิ โฉดโฉดชิบหายเลย เป็นปืนนี้ดีกว่าครับนี่กลหนัก ไม่ใช่ดิกลเบาแต่ว่ารัวนะครับ มีป้ายอีกตรงนี้เห็นแวบๆรู้สึกป้ายนะ ป้ายหายไปไหนแล้ว ไอ้ นี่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 เสาเสา ไอ้แน่ลำโพง หายหมดป้ายป้าย ป้ายกราดเรียบร้อยยึดธงเฮ้ยทำไมใครมันง่ายอย่างไร มันแป๊บเดียวเองอะฟืด ฟืดโอ้ยติด อ้อย ชะงักชะงัก ฟึบปรับโลแล้วภาพยังสวยสักขนาดนี้เลยนะครับเนี่ย Just Cause โอเคยึดธงแจงก็ฉลอง ยำยำยำ โอเค ได้อะไรบ้างเอ่ยไม่ได้เลย ภารกิจย่อย อุตส่าห์เล่น นี่ครับคืนความสุขแก่ประชาชนนะครับ <laughs> ค่ายนี้อ่ะน่าจะไม่ อันนี้ดีกว่าครับ อย่ายักเลย อืมแต่ว่าอย่ายักนี่ก็หวาดเสียวอยู่นะ เสียวตายแล้วก่อนนะเอาตรงนี้ดีกว่าใกล้ใกล้ดี นู่นเอ่อ หกร้อยเมตรไม่ใกล้ไม่ไกล ฟึบบินไปก็ได้ <laughs> ยิงก็ดึงฟึบมาถึงแล้ว มีลานจอดฮอไหมไม่มีแฮะ กะจะปล้นฮอก่อนซะหน่อย ว้าว ฟึบ โอเค ฟึบ บิน นี่แน่ แล้วก็ลงหน้าค่ายโอ้ย ฟึบ ลงแบบนุ่มๆเดินนะครับเดิน เนียนๆแก่ประชาชนโอ้โหมาชมวิวกันเลยครับ แนะนำนะครับอย่าไปชมมันเลย <laughs> มันไม่ค่อยน่าปลื้มอ้าว ไม่ดิแสดงว่าปลอบใจอ๋อ ผมเข้าใจครับ ว่าคุณตกงานมันเป็นยังไง ผมรู้ว่าพวกนี้มันโหดร้ายมันป่าเถื่อนทำให้งานลุงอาจจะ โดนยุบไปอะไรประมาณนี้ใช่เปล่า นี่เลยลุง เออลุงจะกดเองเปล่า ลุงหัวเราะ <laughs> ลุงบอกโอ้หลานจะระเบิดเหรอ ลุงดีใจจุง เดี๋ยวค่อยก่อนนะลุงนะ ขอแปะติดก่อนลุงอ่ามีตั้งสี่ลูก ตรงไหนอีกจะได้แบบรวดเดียวเลยไง ขี้เกียจไปทีละที่ทีละที่อยู่ครับนี่เลย แบบรวดเดียว สี่จุดเลยอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง ตรงไหนดีอ่าตรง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 ป้ายดีไหม ป้ายยังหาไม่เจอเลยนั่นไงพูดปุ๊บก็เจอปั๊บ แปะติดโอเคจากนั้นก็ <laughs> กด บึ้มรวดเดียวสี่อันเลย ต่อไปก็เหลือป้ายหนึ่งอันนี่ไง ป้ายหนึ่งอันกับเอ่อยึดค่ายก็เสร็จแล้ว ปึ๊บอุ้ยติดดาวแล้วอย่างกับ จี ที เอ อีแน่ต่อไปก็ยึดค่ายครับสุดท้ายแล้ว โอ้ย อียิงก่อนอาดต่อไปก็ยึดค่าย ฮัลโหลมาแล้วเพชฌฆาตสั่งลา ไหนวะ เดี๋ยวต้องไปเปิดก่อนครับกำลังเสริมจงมา สู้คนเดียวไม่ค่อยไหว ยิงถังเลยอุ้ย ดูสะเก็ดระเบิด เอ๊ะค่ายนี่คุ้นๆแฮะ มันคุ้นๆครับ เหมือนเคยมาปล้นแล้วหรือเปล่าเหมือนเคยมายึดแล้ว เออช่างเออเอามันดีกว่านี่แน่ <laughs> ยึดไม่ยึดไม่รู้เอามันก่อน เออจากนั้นก็เฮ้ยคนหักไม่ใช่นี่มันลูกโม่เอออ่ะลองดูนี่แน่ ตีตีตีเออเออ โอ้โหหมดเร็วจุงเบยอะไรวะ กราดกราดมาทำอะไรตรงนี้ รวมอรวมอ โอเค reload เปลี่ยนปืนก้น ปืนพกรัวนี่ อุ้ยชาวบ้านโทษที โดนไฟฟ้าช็อตตาย ผมไม่ได้ตั้งใจ เจตนานิดๆเพราะว่านึกว่าเป็นอ่า เป็นฝ่ายศัตรู โอเค โอ้ยกินแล้วเลย หมดยังเนี่ย หมดแล้วนี่ว่าไปชักธงขึ้นเลยครับ ชักธงชาติ อ่า เออไม่มี quest ย่อยอีกแล้ว โอ้น้อยใจ ไง ผมว่าเกาะตรงนี้มันไม่น่าจะมี quest ย่อยแล้วมั้งเนี่ย มันน่าจะมีประมาณเกาะใหญ่ๆอ่ะดูดิครับ map นี้แบบอลังการงานสร้าง ขนาดแค่เกาะตรงนี้เนี่ยก็ยังถือว่าแบบผมนึกว่ามันก็มันก็ใหญ่อะนะ เกาะประมาณเนี้ยก็ใหญ่แล้ว อันนี้มา <laughs> ตรงนี้อีกเป็นทวีปเลย ตรงนี้ อืม เนี่ยตรงที่เป็นสีแดงๆเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้ยึดนะครับสีฟ้าคือเรายึดแล้ว ตรงนี้คือ quest หลักนะครับไม่ทำก่อน เอ่อ นี่ไง quest ย่อย เกี่ยวกับรถไม่เอาอ่ะ อันนี้ทำลายค่ายเหรอ น่าสนแฮะ อันนี้เกี่ยวกับเรือ ไม่สนเป็นอย่างยิ่ง รถไม่เอาอ่ะ เอ๊ะแต่ quest นี้ก็น่าสนอยู่นะ อันนี้ทำยังเอ่ยอ๋อทำแล้วนะเธอเป็นสีฟ้าเนี่ยทำแล้ว อันนี้ละกันเอ๊ะอยากทำไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โหข้ามไปทวีปนึงเลยเดี๋ยวใกล้ๆมีไหม ไม่มีเลย mini quest อ๋อนี่ไงนี่ไง ตรงนี้ใกล้อยู่จุดเดียวครับจัดไป สองกิโลเมตร กับอีกสิบเก้าเมตรสิบแปดเมตร ต้องหาเรือครับ อ้าว พวกเจ๊เป็นลิลลี่อะไร <laughs> ระเบิดตกใจลุกพร้อมกันด้วย เราต้องหาเรือนะครับ <laughs> เรือเพียบ ไปบินก่อน แต่เรือจ๋าขอสักลำนะจ๊ะ เราไม่เอาเรือยอชต์ครับผมเราจะเอาเจ็ตสกี เรือยอชต์มันช้า เรือโบ๊ทก็ดีนะ เรือยอชต์คือเรือที่มันใหญ่ๆนะสำหรับให้คนอยู่อาศัยได้เลย ส่วนเรือโบ๊ทเนี่ยจะเป็นเรือแบบ เรือเร็วหน่อยส่วน ไม่ถุง โอ้วอยคุณก่อนเออ ขอขอฝึกว่า ขอยืมหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาไปคืนที่บ้านเลย พร้อมประกันชั้นหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันคงจะต้องเละแน่ๆอึ๊บอ่าซิ่งก่อนครับติดเกียร์ห้าติดเกียร์ อาร์ เลยไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา แบบว่าเจอแบบนี้ในสังคมนี่มันจะแย่มากนะครับไม่เอาไม่เอา เมื่อกี้เหมือนเจอเรือสองลำกำลังยิงไฟอยู่แล้วนั่นหมุนทำไมติ้วติ้ว ดูดิครับโอ้ยโอ้โคตรคลาสสิกต้องหยุดดูครับ มันเป็นประติมากรรมชั้นเลิศ โอ้โห หมุนละเอียด โอ้โหโคตรขำ ให้ช่วยไหมเนี่ยสีฟ้า ผมว่าคงไม่ต้องละมั้งครับ นะครับอย่างนี้คงชาติหน้าถึงจะพังอ่ะไปแล้ว โอเคลงนี่แหละ อืมผมว่าก็สงสารเขานะครับ เจอแบบนี้ผมคงรำคาญอ่ะ นี่หันมายิงกันแล้ว ต้นเหตุของความเสียใจ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ทำไมไม่ลองเอ่อหันหน้ามาคุยกันดูก่อนล่ะครับหมุนๆอย่างนี้มันจะได้อะไร <laughs> ดูดิ โอ้โหดูเดือด ดูเดือดมากนั่นแหละเยสสีฟ้าชนะแล้ว เหลือแต่คนขับแล้วจัดเลย จัดดี ไม่จัดกูจัดเองอะ โอเคครับเลิกเล่นครับ ตีแน่ตายคาเรือโอเคไป ฟึบ ทำ quest เราดีกว่าอ๋ออันนี้มันจาก part ที่แล้วนี่ว่าค่ายเนี้ย จำได้จำได้ มาแล้ว อุ้ยลงใจเย็นพี่ฟืบ แอบนิ่มนิ่มยังนิ่มอยู่ สตาร์ทเลยจัดไป จะไปยึดค่ายไหนวะ ดื่มก่อนนะ อือหือค่ายนี้จัดเวลาด้วย เออเดี๋ยวก่อน ทางที่ดีควรจะใช้อะไรดี มีปืนลูกซอง ก็ดีสิครับ นี่แน่เริ่มทำลายล้างโอ้ย โอ้ยอุ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย sorry นี่แน่ อ่าต้อง reload ด้วยเหรอโอ้ยช้าช้า นึกว่ายิงได้เรื่อยๆเห็นกระสุนมัน infinity เอาแล้วชาติไหนจะพังแล้วเนี่ย ป่าระเบิดดีกว่าดังนั้น ป่าระเบิดไงละกด F ลืมครับลืมลืมโทษที นี่แน่ นี่แน่หมด แล้วมันจะยิงอะไรพังได้บ้างเนี่ยไอ้เออ กับลูกซองโอ้ย วิสันตโล ว้าวเอฟเฟกต์อลังการมาก Just Cause เนี่ย เรียบร้อยไปหนึ่งแล้ว เหลือต้องนู่น ฟืด ตีตียิงระยะเผาเอ้ยไม่ใช่ดิในระยะไกล นี่เหินไปยิงไปแต่เดี๋ยว reload ก่อนหมึกหมด ต่อเลยเออโอ้ยโดนสะกิด ตีแน่โอ้ยโดนอีกแล้ว นี้ด้วยเครื่องผลิตไฟฟ้าใช้เปล่า reload แป๊บอุ้ยเครื่องร้อนเครื่องร้อน เออแล้วก็ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้บอกเลยใช้ปืนลูกซองยิงคงจะไม่พังง่ายๆเจ็ดวิแล้วด้วยไม่น่าทันแฮะ ได้สามเกียร์ก็ยังดีแล้วเออ เออนะ เออ สามเกียร์ก็พอแล้วมั้งครับ ขี้เกียจเอามากกว่านี้ อืม อันนี้ทวีปใหญ่ โอเคโอเคครับสำหรับเกม Just Cause นะครับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้ต่อ part หน้านะฮะ วี